อ่ะฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยโอเคครับท่านผู้ชมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่อง โคตรหยองนะท่านผู้ชมนะเปิดไฟแป๊บนึง นะครับผมเราอยู่กับเกมหมาป่านะท่านผู้ชมนะทุน 4,000 <coughs> ขอไปด้วยที่มาดึกขนาดนี้นะผู้ชมนะผมเนาะนอนหลับนอนกินยาแล้วก็นอนพักยาวเลยแล้วก็ เพิ่งรู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะก็มาเล่นนะผมก็หลายคนก็คงรู้ว่าผมป่วยนะวันนี้ป่วยค่อนข้างที่จะ หนักเลยนะครับแต่ว่าก็ลุกขึ้นมาเล่นได้นะครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าง่วงง่วงก็นอนนะครับผมถ้าตื่นไหวก็ถึงจะมาเล่นนะครับผมมาตื่นมา 2 ทุ่มเลยท่านผู้ชม นะครับผมก็จัดไปแล้วกันนะครับกินข้าวกินยา พักผ่อนเดี๋ยวเล่นนี่จบแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นสาวถ้ำต่อแล้วก็ นอนนะผู้ชมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมรับชมคลิปเพื่อความสนุกความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมไปลุย ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ <coughs> มีเสียงไอหรือผมนั่งเหม่อนั่งเงียบก็ขออภัยด้วยนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่มีแรง <laughs> ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าอยู่ตอนนี้นะครับผมเหนื่อยล้ามากเลยนะครับ ทุนเราก็ 4,000 นี่แหละเติมเดียวนะครับวันช่วงเอาเป็นว่าช่วงนี้ผมจะขออนุญาตเติมเดียวกันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยจะสุขภาพดีเท่าไหร่นะครับว่าจะทำคอนเทนต์ซื้อฟรีทุกเกมก็ไม่ได้ทำนะครับผมเดี๋ยวรอก่อนพวกคอนเทนต์นะครับอย่างเมื่อเช้าเราทำไปโอ้โหกว่าจะจบคลิปเหนื่อยนะครับขอแบบนั่งเล่นเฉยๆชิวๆแล้วกันไปก่อนแล้วกันนะครับผม เนาะท่านผู้ชม อันนี้ bet 20ไปก่อน เป็นยังไง bet 20โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามา bet 20หรอ ดูว่าเข้าฟรีตอนไหน ไปเบ็ด50ไปเลยไปดีกว่า <coughs> โอ้ย เหนื่อยจริงครับผู้ชมต้องกินน้ำอยู่ตลอดเวลา ป่วยเข้าโรงพยาบาลระดับนี้โอ้โหปีนี้ครั้งแรกเลยนะแบบว่าต้องถึงโรงพยาบาลต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยโอ้อันนี้ครั้งแรกในรอบปีเลยนะครับท่านผู้ชม ป่วยนิดๆหน่อยๆอ่ะมีเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้คือแบบเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับผมนอนโรงพยาบาลมาละเพิ่งออกมาแล้วมาอยู่บ้านเมื่อวานไม่ลงคลิปคือนอนอยู่โรงพยาบาลท่านผู้ชม เป็นไหนล่ะ โดนสาวทำลากคอไปป่วยเลยนะครับล้อเล่นนะครับ โอ้ บอกไว้ก่อนนะถ้าผมเล่นแล้วคลิปมันไม่มีอะไรก็อย่าเพิ่งว่าผมนะครับเพราะว่าผมไม่มีแรงที่จะทำคอนเทนต์ที่แปลกใหม่ผมคิดไว้แล้วว่าผมอยากทำอะไรนะครับซื้อฟรีทุกเกมในค่าย PG เนี่ยทำแน่ๆเดี๋ยวขอหายป่วยก่อน นะครับผมแล้วก็อีกคอนเทนต์หลายคอนเทนต์เลยนะผู้ชม แต่วันนี้สาวทำจัดทุนสัก 30,000 แม่งเลย แพงไปว่ะเดี๋ยวเจ็บตัวเล่นๆ ไหนจะ ค่านู่นผมมีประกันอยู่ ไม่ได้จ่ายค่ารักษาอะไรนะครับก็ เอาเป็นสักทุนละ10,000แล้วกันทุน10,000สาวทำทุน10,000แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันทุกคน นะแต่ตอนนี้เอาตรงนี้ให้รอดก่อน มา ทรงนี้มันยังไงวะ เหลือ1,000 เดียวฟรีเกมก็ไม่เข้า สภาพมาก ฟรีเกมก็ไม่เข้า โอ้ เนาะ เหลือ400โอเคพอนะครับผมขออภัยด้วยที่แบบว่าคอนเทนต์แบบ บอกว่าไงจัดเต็มไม่ค่อยได้ผมไม่ไหวจริงๆนะครับผมแต่ว่าแบกตัวเองมาเล่นก็สุดๆแล้วนะท่านผู้ชมนะครับผมอ่ะ ไปเดี๋ยวเจอกันใน สาวถ้ำทุนสัก10,000นะครับผมก็เหมือนเดิมเติมเดียวได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้คอมโบมีก็มีคอมโบไม่มีก็ไม่มีแล้วกันนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผมลงไปเลยแล้วกันนะครับผมอ้าวเกลือก็ตามนั้นนะครับผู้ชมไปเจอกันนะครับผมบ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบายครับ